สวัสดีพี่น้องชาวทอเรซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็มากับเจ้ากุยนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่งตัวสลอเลยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
นั่นครับสวัสดีนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราเดินทางเข้าจังหวัดนะครับบุรีรัมย์นะครับผมมาทำธุระด่วนนะครับ ให้ช่างตีนให้ช่างทีน กับช่างตาลนะครับอยู่ร้านสองคนนะครับ อ่า วันนี้มากันสองคนนะครับเพิ่งออกจากบ้านมา ได้สิบกว่านาทีแล้วนะครับตอนนี้ถึงประโคนชัยนะครับผม <coughs> มาซื้อของนะครับให้พี่สาวนะครับ มาซื้ออะไรนิดหน่อยนะครับเอาไปใส่รถตัดอ้อยนะครับผม ธุระด่วนนะครับ ใส่รถตัดอ้อยช่วงนี้รถตัดอ้อยจอด ไม่ได้ตัดนะครับเจ็ดเดือนก็เลยซ่อมบำรุงนะครับเอาเก็บไว้พอดีช่างเขามาจากทางสุรินทร์ มาซ่อมรถอยู่สายโทเก้านะครับก็เลยให้เขาแวะมาเช็คให้ด้วยนะครับเป็น เลยพี่สาวใช้ให้ผมมาธุระแทนนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ <coughs> สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ทักเข้ามานะครับก็สิบท่านนะครับเสื้อพร้อมแล้วนะครับส่งไปสามท่านเหลืออีก เจ็ดท่านอ่าผมให้ช่างทีนกับช่างตาลแพ็คเมื่อเช้าแล้วนะครับ อ่าพอดีวันนี้มัวแต่พากันทำงานนะครับก็เลยพรุ่งนี้ผมจะส่งให้แต่เช้านะครับ ส่งให้แต่เช้าเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับทักมาขอเสื้อ ล็อตหน้าอีกนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาเมื่อไหร่นะครับก็ นำเสนอก็ค่อยทักมานะครับเดี๋ยวผมจัดแจกให้นะครับผม อ่านะครับ <coughs> กุยวันนี้ห้ามเมารถนะ
ครับ
อ่าไหนเอายาดมมาดู เออมีทั้งยาดม ไหนยาดม <laughs> มีทั้งยาดมและยาหม่องนะครับ นี่มางวดก่อนนะครับเป็นลมเป็นแรงนะครับ อ้วกตรงอ้วกแตกคิดแตกคิดแตนนะครับเต็มรถเลยนะครับ อ่า เขาเรียกว่าเสาะกราวนะครับบ้านนอกเข้าเมืองนะครับ เที่ยวนี้ไม่น่าจะเป็นไรเนาะกุยเนาะ
ครับ
เตรียมตัวมาดีนะฮะ เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าไม่หลับไม่นอนใช่ไหม
ครับ
ทำไม
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนะครับ ก็เลยทำต้มไก่กินตั้งแต่เท่าไหร่ตีสี่ใช่ไหม
ตีสาม
ตีสามนะครับโอ้ ต้มต้มไก่ใส่ ใบเขียวๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับถึงบุรีรัมย์ก่อนนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมกับเจ้ากุ้ย ถึงแล้วนะครับ ไฟแดงโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับนี่ก็อีกประมาณสัก ห้าโลนะครับก็เข้า เป็นยังไงบ้างเจ้ากุ้ย โอ้นี่นะครับเขาดมมาตลอดทางนะครับ พิมพ์เสนด้วยนะครับเฮ้ยห้ามอ้วกนะเว้ย
ไม่อ้วกครับ
อ้วกไม่ได้นะเว้ย <laughs> อ้วกไม่ได้นะเว้ย กำลังติดไฟแดงอยู่นะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับมือเจ้ากุยนะครับก็เป็นสนามฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อ่าเพิ่งปูหญ้าใหม่นะครับเสร็จหมาดๆนะครับเพื่อต้อนรับฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเลื่อนรถนะครับ บุรีรัมย์บ้านฉันนะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ ไปลูกพี่ ชืบ จะคุยประมาณกี่รอบแล้ววะ หลายรอบแล้วเนาะ
เยอะแล้วอ่ะ
เออเยอะแล้วเราพากันมาหลายรอบแล้วนี่นะครับ อ่ารถนี้มาบังเล็กตะซอยอ้าวเล็กตะซอยเหยียบไป อ่านี่นะครับ มาหลายรอบแล้วเนาะคุยเนาะ
ครับ มารอบไหนก็สวยเหมือนเกิน
เออ อ่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับ ไปชึบ อ่าไปได้ยังไปได้แล้วนะคุยเนาะเออ ช่วงนักเรียนเลิกพอดีนะครับเลิกงานพอดีนะครับก็รถเยอะเลยนะครับติดนะครับในเมือง มาช่วงเวลานี้พอดีกุ้ย
ครับ
มาแล้วนะครับ ให้ลงไปซื้อลูกชิ้นนะครับบุรีรัมย์ ลูกชิ้นยืนกินนะครับเจ้านี้อร่อยที่สุดในบุรีรัมย์นะครับ เฮ้ยไหนลงไม้ดิ เออเดี๋ยวไปจอดอยู่สนามช้างกันเนาะ ไป ไม้หนึ่งดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเด็ดเลย อืม ไม่ลองชิมดูอ่ะ อืม อืม อืมไปไปไป โอโต้ช็อปอ่าเรียบร้อย นะครับ ทีนี้เราจะไปไหนต่อเจ้ากุ้ย
ไป โฟนิชเออโฟนิฟายช็อป
โมดิฟายช็อป
ครับ
ไปดูอะไรไปงั้น ลุย เสร็จธุระทางนี้เรียบร้อยแล้ว อ่าตอนนี้นะครับเราก็รอเจ้ากุ้ยนะครับ เขาแวะมาธุระนะครับร้าน Modify Shop นะครับร้านอะไรแต่งนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์อีกเจ้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Modify Shop อ่ะเดินมาแล้วนะครับ นี่ วันนี้แต่งตัวเท่นะครับเจ้ากุ้ยผม เดี๋ยว อ่ะ ได้อะไร
สตือ
เอออ่ะไป สาวเยอะไหม Modify Shop นะครับศูนย์รวมอะไหล่นะครับเดิมอะไหล่แต่งนะครับ อ่าส่วนข้างหน้านะครับก็เป็นวงเวียนช้างนะครับ รอหนึ่งนะครับ นี่ สมัยนั้นนะครับเขาบอกว่ารบเสร็จนะครับก็ กลับเข้าเมืองคืนนะครับได้ชัยชนะและกลับเข้าเมืองนะครับ นี่ตรงนี้สวยนะครับวงเวียนช้าง นี่นะครับ แวะเที่ยวซะหน่อยกระเทินมาแล้ว
ครับ
เออสองคนเราไม่ด่วน ไหนตรงไหนเขาแคทเกมกันกุ้ย
นี่ครับ
ฮะ
ตรงนี้แหละที่ cast เกม
เหรอ
ตรงนั้น stream เขาเล่น
เอออันนั้นถ้วยรางวัลนี่หว่าเนาะ
ครับใครชนะก็จะได้ถ้วย
เออ
ได้รับเงินรางวัล
เขาแคทอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
อืม
ที่ cast เกม
นี่
พับจี อยู่นี่เขาเล่นแต่ พับจี
นี่
ครับ Free Fire ไม่เห็นเลย เล่นแต่ พับจี
โอ้หัวมังกรนะครับกุ้ยเองไปฟันหัวมังกรขาดเลยไหนเราไปจับดาบดูดิกุ้ย นี่นักล่ามังกรนะครับ อืม <laughs> เออว่ะเขาท่าว่ะ แ แน่นอนแน่นอน
ดีจังเลยเนอะ สวยงาม มากเลยอย่างเธอเนี่ย
ถึงไหนแล้วนี่
ถึงประโคนชัยแล้วครับ
อ่าประคนชัยแล้วนะครับเดินทางกลับแล้วนะครับ
หน้าให้สวยมากกว่านี้
เสร็จภารกิจนะครับวันนี้ บ้านกรวดบุรีรัมย์บุรีรัมย์บ้านกรวดใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
ยับยับเนี่ย สวยสุดเลย
ก็กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ อ่า อ่าจะคุยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอออ่าปิดคลิปแล้วนะครับวันนี้ ขับรถอยู่ด้วย